นิยายสั้นจบในตอนเรื่อง รักร้อน ซ่อนเสน่หา แต่งโดยช่องNong story ไปรับฟังกันได้เลยค่ะ ฮัลโหลค่ะคุณพ่อ ค่ะ ถึงแล้วค่ะคุณพ่อ ปางไม้ตะวันใช่ไหมคะ ค่ะค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ มีคนเดินมาหาพอดี เสียงของปัทมาที่นั่งอยู่บนรถเบนซ์ของเธอ เธอคุยโทรศัพท์กับพ่อก่อนวางสายไป เมื่อเห็นคนงานจากปางไม้ เดินตรงมาหาเธอที่จอดรถอยู่หน้าทางเข้า เธอรีบลงจากรถเพื่อจะมาคุยกับชายคนงานนี้ สวัสดีค่ะ ฉันปัทมา มาจากบริษัทพัฒนากรุ๊ป ฉันถูกพ่อส่งมาตรวจคุณภาพไม้ ที่จะส่งเข้าบริษัท คุณช่วยพาฉันไปพบคุณตะวันเจ้าของปางไม้ได้ไหมคะ ชายหนุ่มที่อยู่ในชุดคนงาน เนื้อตัวเปื้อน มองเธออย่างสงสัย คุณปัทมา ลูกสาวของคุณจักริด ไม่รู้จักนายตะวันหรอครับ ไม่ค่ะ พอดีฉันเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ ไม่รู้จักใครเลย ดีจัง ปกติ ลูกเศรษฐี แถมเรียนเมืองนอก ไม่มายืนคุย พูดดีๆ กับคนงานแบบนี้ คุณปัทมา ไม่เหม็นเหงื่อผมบ้างหรือไงครับ ไม่เห็นเหม็นนี่คะ แต่ถ้ามีกลิ่นเหงื่อก็ไม่แปลก ก็คนทำงานนี่เนาะ ครับ ผมชอบจัง ชายหนุ่มยิ้ม ให้กับเธอ เมื่อได้รับคำตอบแบบนั้น ชอบอะไรคะ ฉันพูดดีเหรอ ครับ ผมประทับใจมาก ผมชื่อสุริเยนนะครับ สุริเยน ชื่อเพราะจังเลยค่ะ หรืออีกชื่อก็คือ ตะวัน ที่คนที่นี่เรียกกัน ฮะ ตะวัน ชื่อเหมือนเจ้าของที่นี่เลยนะคะ แต่ที่นี่มีตะวันเดียวนะครับ ตะวันเดียว งั้นคุณก็คือเจ้าของปางไม้ที่นี่เหรอคะ ครับ ผมเอง เธอทำหน้าสงสัยไม่น้อย แต่ทำไมคุณถึงอยู่ในชุดนี้ล่ะคะ ก็ที่นี่คือความสุขของผม ผมเลยทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง ดีจังเลยนะคะ ส่วนมากฉันเห็นพวกเจ้าของแบบคุณเอาแต่ยืนสั่ง ใช้คนงานท่าเดียว ทั้งคู่หัวเราะให้กัน ก่อนที่ตะวัน จะพาปัทมาเข้ามาด้านในปางไม้ เขาให้เธอพักอยู่ที่บ้านใหญ่ของเขา เพราะเธอเป็นถึงลูกสาวคู่ค้าคนสำคัญ เมื่อเข้ามาในบ้าน ตะวันก็สั่งให้สาวใช้ ดูแลปัทมาเป็นอย่างดี เธอออกไปสำรวจปางไม้กับเขา คุยกันถึงเรื่องต่างๆ จนเวลาล่วงเลยมาถึงตอนเย็น ปัทมาโทรไปรายงานพ่อของเธอว่าทุกอย่างที่นี่เป็นไปได้ด้วยดี เธอพูดถึงปางไม้ตะวัน ว่าดีมากๆ แล้ววันนี้ก็ผ่านไป ปัทมารู้สึกดีที่ได้อยู่ที่นี่ เช้าวันใหม่ ขณะที่ปัทมากำลังรับมื้อเช้าอยู่กับตะวัน เสียงเอะอะโวยวายของหญิงสาวรายหนึ่งที่แสบแก้วหูมากๆก็ดังขึ้นที่หน้าบ้าน นี่ฉันได้ข่าวว่าที่นี่มีผู้หญิงเมืองนอกมาอยู่เหรอ มันชื่ออะไร แล้วมาวุ่นวายกับพี่ตะวันของฉันหรือเปล่า เสียงของฝนทิพย์ คู่หมายของตะวัน เดินเข้ามา แล้วพูดคุยกับสาวใช้ ปัทมารีบมองเธอทันที เธอเจอหญิงสาวที่ดูเปรี้ยวแซบ อยู่ในชุดสายเดียว กางเกงรัดรูปสั้นจำขา เนี่ยเหรอ สาวเมืองนอก ทำไมดูจืดชืด ไม่เห็นเหมือนคำล่ำลือที่เขาพูดกันเลย ฝนทิพย์พูด แล้วมองหน้าของปัทมา พร้อมเดินมาโอบไหล่ของตะวัน ฝนทิพย์ อย่าทำตัวลุ่มล่ามแบบนี้ ถ้าจะอยู่ก็ทำตัวให้ดีหน่อย ก็ได้ค่ะ ไม่เห็นต้องมาว่าฝน ต่อหน้าแม่สาวนอกคนนี้เลย เธอเดินไปนั่งที่โต๊ะตรงข้ามกับปัทมา แล้วมองหน้าของเธอด้วยสายตาที่เหมือนมีความอิจฉาปนอยู่ นี่คุณปัทมา ลูกสาวของคุณจักรกิจ คู่ค้าของพี่ กรุณาทำตัวให้เรียบร้อย อย่าพูดจาแบบเมื่อกี้กับคุณปัทมาอีก ถ้าไม่อย่างนั้น ไม่ต้องมาที่นี่อีก เข้าใจไหม ไม่เข้าใจค่ะ นี่พี่ตะวันดูปกป้องแม่คนนี้เป็นพิเศษเลยนะคะ ก็มันคือหน้าที่ของพี่ หน้าที่อย่างนั้นเหรอ แล้วที่ฝนเป็นคู่หมายของพี่ล่ะ พี่ไม่เห็นสนใจ ปกป้องฝนแบบนี้บ้างเลย เธอก็รู้ ว่าการที่เราเป็นคู่หมาย พอผู้ใหญ่ ไม่ใช่ความรัก แล้วพี่ก็บอกเธอไปหลายสิบครั้งแล้ว ว่าพี่ไม่ได้คิดอะไรกับเธอแบบนั้น ไม่รู้ล่ะ ยังไงฝนก็ไม่ยอมให้ใครมาเข้าใกล้พี่ ปัทมาเริ่มหงุดหงิด เมื่อเจอคำพูดและสายตาของฝนทิพย์ เธอนั่งเงียบฟังอยู่นานจนทนไม่ไหวอีกต่อไป เฮ้ย เห็นคุณฝนทิพย์ ห่วงแบบนี้ ฉันเองก็ไม่มีใครซะด้วยสิ แถมคุณตะวันก็ไม่ชอบคุณอีก งานนี้ฉันคงต้องลองหาความรักจากที่นี่แล้วล่ะ เธอจิกสายตาไปที่ตะวัน พร้อมเอื้อมมือมาจับแขนเขา ทำให้ฝนทิพย์เกิดอารมณ์อย่างมาก นี่เธอ ต้องการแบบนี้จริงๆด้วย พี่ตะวันทำไมยอมให้แม่นี่เกาะแขนล่ะคะ ปล่อยคู่หมายฉันนะ ฝนทิพย์ดึงแขนของตะวัน ที่ปัทมาเกาะเอาไว้แน่น พร้อมจ้องมองหน้าของฝนทิพย์เพื่อจะเปิดศึก คุณตะวัน ฉันอิ่มแล้ว ขอตัวไปตรวจคุณภาพไม้ก่อนนะคะ ส่วนคุณที่อยากอยู่กับฉันก็รีบตามมานะ เธอเดินออกไป แล้วหันมายิ้มเยาะให้กับฝนทิพย์ที่นั่งเหวออยู่ ตะวันรีบลุกขึ้น แล้วตามปัทมาไปทันที พี่ตะวัน นี่พี่อยากอยู่กับแม่นั่นเหรอ รอฝนด้วยสิ ฝนไม่ยอมให้พี่ไปอยู่กับมันหรอกนะ ฝนทิพย์เธอก็รีบวิ่งตามออกมา แล้วเห็นทั้งสองคนกำลังยืนคุยกันอยู่ เธอจึงได้แต่ยืนรอ เพราะตะวันเคยสั่งเอาไว้ว่า ห้ามเธอเข้ามายุ่ง เวลาเขาทำงานเด็ดขาด นางปัทมา แกต้องเป็นศัตรูกับฉัน นางเด็กนอก ฝนทิพย์บ่นด้วยความใจร้อน และร้อนกายจากแสงแดด เธอจึงกลับออกไปแต่โดยดี เมื่อฝนทิพย์กลับออกไปแล้ว ปัทมาก็เลิกทำเป็นว่าเสน่หาในตัวของตะวัน เพราะที่เธอกำลังอยู่ ก็เพื่อที่จะแกล้งฝนทิพย์ให้สะใจเล่นๆ นี่คุณร้ายไม่เบาเลยนะครับ ก็โดนกล่าวหาขนาดนั้น ฉันจะยอมได้ยังไงล่ะคะ ว่าแต่คุณไม่ได้รักแม่คนนี้จริงๆ เพราะถ้ารัก ฉันจะได้ไม่ทำอีก เดี๋ยวพวกคุณจะเข้าใจผิดกันไปมากกว่านี้ ผมเห็นฝนทิพย์เป็นแค่น้องสาว แต่เธอไม่เคยฟังผมเลย ผมก็ไม่รู้จะทำยังไง คงต้องรีบหาคนที่ใช่เร็วๆซะแล้ว ฉันเอาใจช่วยนะคะ แล้วคุณไม่ว่างเลยเหรอ ผมว่าผมน่าจะเจอแล้วนะ ว่างอะไรคะ ก็ ว่างมาทำความรู้จักกับผมจริงๆยังไงล่ะ ปัทมาเขินในคำพูดของเขา นี่คุณจีบฉันเหรอคะ ถ้าจีบ คุณจะว่ายังไง ฉันไม่ว่านะ แต่คุณพ่ออาจคิดไม่เหมือนฉัน งั้นผมคงต้องลองเสี่ยงดูแล้วล่ะ ผมจะเริ่มจีบคุณแล้วนะ นี่คุณ ไม่คิดว่าฉันจะเขินบ้างเหรอ พูดชัดเจนซะขนาดนี้อ่ะ ขอโทษด้วยนะ พอดีผมเป็นคนตรงๆ คิดอะไรก็มักจะพูดและทำเลย เขายิ้มให้กับเธอ แล้วพากันไปตรวจคุณภาพไม้ ด้านในโรงเลื่อย ตะวันหยอดคำรัก ทุกนาที และคอยดูแลเธออย่างพิเศษสุดๆ วันต่อมา ฝนทิพย์รีบมาที่ปางไม้แต่เช้า เพื่อมาขัดขวางปัทนาและตะวัน เธอยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนนี้ ตะวันประกาศจีบปัทมาเป็นที่เรียบร้อย เธอยังคงคิดว่าปัทมาต้องการยั่วโมโหของเธอ แต่ยิ่งเธอเข้ามาคอยขัดขวางเท่าไหร่ จะดูเหมือนว่าความรักของทั้งสองคนดูเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น ปัทมาเกาะแขน พูดหวานต่อหน้าฝนทิพย์ ทำให้ฝนทิพย์เกือบออกแรงทำร้ายเธออยู่หลายครั้ง แต่ก็โดนห้ามเอาไว้โดยคนงานและตะวัน วันนี้ก็เช่นกัน ฝนทิพย์เฝ้าตะวันแบบไม่กลัวแดดกลัวลม ขณะที่ปัทมาเดินตรวจแผ่นไม้อยู่คนเดียว โดยไม่ระวังตัว ฝนทิพย์เข้ามาผลักเธอล้มลง พร้อมนั่งค่อมเธอเอาไว้ อะไรอีก คุณฝนทิพย์ คุณเป็นบ้าหรือไง มาทับฉันทำไม เงียบไปเลยนะ เธอกลับเมืองนอกของเธอไปได้แล้ว อย่ามายุ่งกับพี่ตะวันของฉันได้ไหม เขาเป็นของคุณตอนไหน อีกอย่างนะ ฉันไม่ชอบตบตี ทะเลาะกับใคร เรื่องผู้ชายหรอกนะ ถ้าคุณอยากรู้อะไร ก็ไปถามพี่ตะวันของคุณดีกว่า คำตอบน่าจะชัดเจนที่สุด ปล่อยฉันได้แล้ว ไม่ ฉันรู้คำตอบดี ฉันได้ยินมาตลอด แต่ถ้าเธอไม่เข้ามาที่นี่ ฉันก็ยังมีโอกาส เธอผิด เดี๋ยวนะคะ ช่วยมีสติด้วยค่ะ ความรักไม่ใช่เรื่องสมมุติ หรือต้องโหยหาขนาดนี้ คุณลองคิดดูสิ ฉันเพิ่งเจอเขา แต่ทำไมเรากลับรักกันได้ ต่างจากคุณที่เฝ้าตามรักเขาตลอด แต่ไม่เคยได้รับความรัก ทำไมล่ะ บอกมาสิ ก็คุณยังไม่รักตัวเองเลย แล้วใครจะมารักคุณ คุณไม่เห็นค่าในตัวเองหรือไง คำพูดของปัทมาทำให้ฝนทิพย์ลุกออกจากตัวของเธอ แล้วนั่งลงกับพื้นอย่างอ่อนแรง ปัทมาลุกขึ้นมานั่ง แล้วปลอบใจเธอ คุณลองคิดทบทวนใหม่นะ ว่าคุณรักตัวเองมากพอหรือเปล่า แล้วเมื่อคุณรู้ คุณจะไม่มาที่นี่เพื่อทำอะไรแบบนี้อีก คุณอาจจะมีใครบางคนที่สามารถเปิดใจ รู้สึกดี สบายใจ เมื่อได้อยู่กับเขา ที่นี่ คุณแค่ต้องการความรักที่เขาปฏิเสธ มันย้ำให้คุณไม่รักตัวเองมานานแล้ว ฉันเชื่อว่าคุณไม่ได้รักตะวัน มากกว่าตัวเองแน่นอน ฝนทิพย์ร้องไห้โฮและกอดปัทมา เมื่อเธอพูดจบ ฉันเคยไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน แต่ตอนนี้ ฉันไม่อยากรักพี่ตะวันแล้ว แน่นอน คุณเจอคนที่เห็นค่าความรักของคุณแล้วสินะ ขณะที่สองสาวปลอบใจกันอยู่ ตะวันก็เดินมาพร้อมกับชายคนหนึ่ง ตะวันรีบเข้ามาพยุงปัทมาให้ลุกขึ้น แล้วถามด้วยความเป็นห่วง เช่นเดียวกับชายหนุ่มอีกคนที่เข้ามาประคองฝนทิพย์ พี่พล ฝนทิพย์ร้องไห้ กอดพลเพื่อนของตะวันที่คอยให้คำปรึกษาเธอ เธอกอดเขาเอาไว้แน่น คนนี้สินะ คุณฝนทิพย์ คุณพลคะ ฉันว่าคุณพาคุณฝนทิพย์กลับบ้านเถอะค่ะ คุณสองคนน่าจะมีเรื่องอะไรคุยกันนะ ตะวันงงๆกับคำพูดของเธอ ครับ คุณปัทมา ขอบใจนะ ที่ช่วยชี้ทางออกให้กับฉัน ปัทมา ค่ะ คุณฝนทิพย์ เธอยิ้มให้กับสองคนที่กำลังเดินออกไป นี่คุณ เกิดอะไรขึ้นหรอ ทำไมดูแปลกๆ ตะวันรีบถามเธอ คุณฝนทิพย์รักคุณพลค่ะ นี่คุณผิดหวังหรือเปล่าเนี่ย ที่คู่มั่นไปรักคนอื่นแล้ว จริงเหรอ จริงสิคะ ฉันแอบรู้มาสักพักแล้วนะ สัญชาตญาณของผู้หญิงด้วยกัน ไม่พลาดแน่ค่ะ คุณชักมีเรื่องน่าแปลกใจให้ผมตกใจอยู่ตลอดเลยนะ แน่นอนค่ะคุณตะวัน เขามองซ้ายมองขวาแล้วหอมแก้มเธออย่างไว เธอก็เขินไล่ตีเขาอย่างสนุก เวลาผ่านไปหลายวัน ความรักของปัทมาและตะวันชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งได้รู้ว่าตอนนี้ ฝนทิพย์กับพลเปิดตัวดูใจกันเป็นที่เรียบร้อย ตะวันยิ่งต้องรีบจัดการเรื่องความรักของเขาบ้าง คุณปัทมา ผมมีเรื่องสำคัญจะบอก ตะวันพูดขึ้น เมื่อทั้งคู่นั่งดูตารางงานอยู่ภายในห้องทำงานของตะวัน เรื่องสำคัญอะไรคะ ก็พ่อของคุณบอกกับผมว่าจะให้คุณอยู่ที่นี่ตลอดไป เพื่อตรวจคุณภาพไม้ไปเรื่อยๆ ที่ปางไม้ของผมจะส่งสินค้าให้กับบริษัทพ่อของคุณต่อไป และตลอดไป ให้ฉันอยู่ที่นี่ตลอดไปเลยเหรอคะ ใช่ครับ พ่อคุณอนุญาตให้ผมดูแลคุณได้เต็มที่ เดี๋ยวนะคะ คุณพูดเหมือนว่าคุณพ่อรู้เรื่องของเราแล้วอย่างนั้นแหละ ใช่ครับ ผมรายงานตลอด ฮะ นี่คุณพูดจริงเหรอ ครับ ผมอยากให้ผู้ใหญ่รู้เรื่องของเราตลอดด้วย จะได้ไม่มีปัญหาที่หลัง ผมยังตกลงวันแต่งงานแล้วด้วยนะ นี่คุณ ทำไมไม่บอกฉันเลยล่ะ ก็กะว่าจะเซอร์ไพรส์นะครับ แต่ทนไม่ไหวแล้วอะบ้า ทนไม่ไหวอะไรคะ ทะลึ่งหรือเปล่าเนี่ยคุณ ก็นิดนึง เขาพูดด้วยความเจ้าเล่ห์ที่ไม่เคยเป็นมาก่อน แล้วรีบอุ้มเธอขึ้นไปบนห้อง ก่อนจะมีเสียงหัวเราะคิกคัก เล็ดลอดออกมาจากห้องนอนแห่งความสุขนี้ หลังจากวันนั้นไม่นาน ทั้งคู่ก็ได้แต่งงานกัน โดยมีพ่อของปัทมา พล และฝนทิพย์ก็มาแสดงความยินดีด้วย งานแต่งแสนจะมีความสุข ปัทมาได้เป็นนายหญิงแห่งปางไม้นี้ที่มีออเดอร์ตลอด สินค้าต้องส่งให้บริษัทของพ่อประจำ และลูกค้ารายย่อยอีกมาก ทั้งคู่มีความสุขกับชีวิตที่สมบูรณ์แบบนี้ จบบริบูรณ์ รับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ให้กับช่อง Nong story ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ